ฟันหลอ สองอย่าง เป็นไงบ้างตอนนี้ผมเห็นแฟนพี่โพสต์ไอ้นี่เลยอ่ะ <laughs> เข้าไปไหม เข้าไปเมื่อไหร่ จันทบูรณ์
ไอ้ลูกปืนมันสงบไป
อ๋ออย่านะอย่าเพิ่งเข้าไปนะตอนนี้ลูกปืนอันตรายนะพื้นที่เสี่ยงไงนะบอกให้นะ จันทบูรณ์เนี่ยบอกให้
อยู่ในวิถีกระสุน
แน่นอน
150 โล ให้อยู่ห่างๆก่อน
อ่ะไปเอาอันนี้อยู่ไหนวะเนี่ยไอตัวนั้นอยู่ไหนเอาตัว นี่ เครื่องนั้นไม่ได้ชาร์จเหรอวะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยไหนบอกว่าชาร์จ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ชาร์จ กู 31% อะไรวะมันชาร์จที่อะไรอย่างงี้วะได้ 31% เนี่ยกูนอนนวดตั้งเป็น2 ชั่วโมง โอ้โห ไป โอ้โห เอาไป เอามาไอ้หนูเป็นไงบ้างกลับไปมึงไปด่าเขาเนาะนี่ก็สาวอุบลเนาะใช่ป่ะ โอ้ได้ไปช่วยเขาลบเปล่า บ้านอยู่อำเภออะไร
เครื่องในค่ะ
ฮะ
เครื่องใน
เครื่องใน ทำเล็บนนทบุรีนะที่หลังจะไปด่าเขาหรือเปล่า
มันหลอกให้ไปทำงานให้
หลอกให้ทำงานให้อ๋อก็จัดการดีแล้วเดี๋ยวดูให้นะเอามาจุดธูปมึงดอกไอ้ยักษ์ ไม่ใช่สาววารินเนาะ
ไม่ใช่
โอเค
สายบู๊ใช่ไหม
ได้รู้ เดี๋ยวได้สบาย อธิษฐานเด้อขอให้มันหายไปเด้อนะ เราก็ไม่ค่อยอยากได้นี่เท่าไหร่ปึ๊บ เอามาใกล้ๆเข้ามาหลับตาทำจิตเป็นสมาธิห้ามลืมตานะหนูนะ ถ้ามีผีเดี๋ยวบอกให้หลับตา เวสะภูสะเวสะภูสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสียก็เลยอะไรโตอะไรที่อยู่ในตัวอยู่ในกายที่คงค้างอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกแล้วเวสะภูสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติเสียก็เลยอะไรโตเวสะภูสะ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 เวออกมาออกมาออกมาเลยออกมาที่ขาออกมาเวสะออกมาออกมาออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูออกมาเวสะภูสะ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 สักขะทาวุธัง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 ลุกอีหอหักอย่ากลัวทำเหี้ยอะไรหายแล้วไอเวน ทำไม มึงกลัวเหรอ อาการค้างอยู่ตอนนี้เป็นอะไรบ้างมีค้างๆว่าหรือแค่มาเช็คเฉยๆมาดู
น่าจะ
มีอะไร
ดีขึ้นแล้วค่ะ
หายแล้วมึงกลัวเองไอ้ชิบหายมึงเห็นปุ๊บแม่บอกปวดออกปวดเปียกเลยมึงนี่ฟอร์มเดิมเลยเตรียมมอบตัว อาบน้ำมนต์รู้ว่าหายแล้วเอานี่เขียนไว้ หายดีเช็ค คราวนี้โดนไปแล้วครับเคสนี้เดี๋ยวหาว่าไอ้นี่อีกนะคราวนี้ก็มาเช็คอีกทีหนึ่ง2 วัน หายไปพักหนึ่งเหมือนกัน เวลาโดนก็กลับมาใหม่ดีไว้ลูกศิษย์อยู่ มีใครจะมาหากูแบบดีๆไหมเนี่ย ถูกไหม เวลาเขาป่วยเขามาหาเราเวลาเขาหายป่วยเขาทิ้งเราไปปกติอยู่แล้ว ลูกค้าเยอะ ใช่ไหมบิว เวลาเขาป่วยเขาไอ้นี่เขาก็มาหาเราเนาะเขารักเราเวลาเขาหายเสร็จเขาก็ทิ้งเราไปเขาก็เลิกรักเราจริงเหรอ อันนี้ใกล้ๆงานโปรงงานปีกับน้ำมันต์ประจำปีมันก็เข้ามาบ้างนะรู้ไหม จะได้ไม่ต้องโดนอีก <laughs> ขอให้หายไข่ดีๆขออะไรขอให้ดีๆ นะ โอ้ยจะซักที่ไหนวะเนี่ย มันก็มูเหมือนกันนี่เนาะ แยกเราเนาะสุดยอด ไปมึงหน้าวันนี้ เอาไปเอาแล้วหมดล้างอีกทีนึงนะจะได้โอเคนะไปเลยเอาคิวต่อไป คิวอะไรวะเนี่ยอ๋อเองเหรอ39โอ้โหมึง
นี่ไปข้างนอก
อันนี้เป็นอะไรมาหนู
เสริมตรงไหน
เสริมดวงโอเคตกใจ มาดูนี่ อ่ะกระดานไป เขียนไปเลยนักเรียนตำรวจด้วยโอ้โหมุ้งเดี๋ยวเป็นนักเรียนเลยเหรอ
แค่เสริมเอง
เสริมนะอยู่ราชบุรีเนาะ
ครับ
ราชบุรีเดินทางมาจากชลบุรี มึงไปเรียนที่ชลบุรีเหรอ
ครับ
อ๋อเขียนไม่ได้เลือกภาค
ตำรวจน้ำไม่ตำรวจน้ำ
7เหรอ อ๋อตำรวจน้ำโอ้ยตำรวจน้ำดีเขียนเลยเช็คเอามาเช็คไม่เอามาเสริมดวงนะเขียนเลยอยากได้อะไร ตำรวจน้ำ ตำรวจน้ำก็ดี พวกคนพวกนี้ไม่ไอจับของพวกหนีภาษีพวกอะไรนะนั่นน้ำพวกนี้ จับยาจับอะไรต่างๆนะ ตำรวจน้ำ นักเรียนตำรวจ ชลบุรีตำรวจน้ำหรือว่า
มีทุกจังหวัดครับ
นี่ทุกจังหวัดมันให้มันเป็นภาคของมัน ภาคอย่างภาค 7นี่ ราชบุรีรอเรียนนครปฐม ภาค 9นี่อยู่ใต้ใช่ไหมโอ้ไม่เคยรู้อะไรกับตำรวจอะ
มีทุกจังหวัดที่
ตอนกูสอบอะทหารสอบก่อนตำรวจสอบเดือนตุลาเฮียกูเลยเลือกทหารก่อน กูเลยมาเป็นทหารโควต้าเตรียมทหารโอ้โหเยี่ยมมามูตรงนี้เลยเนาะตอนนี้มันได้ที่เท่าไหร่ละ
ตอนม.ปลายเคยสอบรอบหนึ่งแต่ว่าไม่ได้รอบสอง
ไม่ อ๋อนี่คือมึงไปงงมากเลยเว้ยเฮียคือตอนนี้มึงเป็นตอนมึงเรียนตำรวจน้ำอยู่เท่าไหร่ปีเนี้ย
ปีนี้20
20มึงเรียนอยู่ในที่ตำรวจน้ำถูกไหมเขามีโควต้าให้นี่ใช่ป่ะไปเตรียม
ต้องเป็นข้าราชการแล้ว
หรือ อ๋อต้องไปข้าราชการต่อกูงงกับตำรวจมากเลยเขาไปได้ไงว่าเตรียมทหารเนี่ย
ได้ถึง24ครับ
อ๋อไม่ถึง24นี่คือถ้าเกิดมึงจบมา เป็นตำรวจมึงยังสามารถสอบได้เหรอ ตำรวจ
ไม่เกิน24
อายุไม่เกิน24อ๋อมึงยังหวังเตรียมทหารอยู่
ต้องเรียนจ่า
อ๋อเตรียมทหารก็คือก็เป็นตำรวจเหมือนเดิม
ครับ
นรตแต่ว่าต้องไปเรียนเตรียมเสร็จแล้วย้ายมานี่
ครับ
มันมีคนแบบเนี้ยไปอยู่แล้วมันไปยังไงแต่ทหารเนี่ยมันมีโควต้า10 คน
ปีแรก
ใช่ไหม
ปีแรกเข้า
ถ้าเรียนอ่ะ10 คนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมึงได้ปั๊บมึงไปเลยเตรียมทหารแล้วไปจบลถูกป่ะแต่อย่างเงี้ยตำรวจเนี่ยกูไม่เข้าใจว่าเขาได้โควต้าไง <coughs> ถูกไหม โควต้าคือว่าเรียนจบมาแล้ว ทำงานสอบอ่านหนังสือไปสอบเตรียมทหาร
ครับ ครับ
สอบได้ก็ต้องมีคะแนนให้ไหม
มีคะแนน
มีคะแนนพิเศษให้ด้วย
ครับ
อ๋อโอเคขอให้ได้ฝันให้ไกลไปให้ถึงเนาะ20 ปีถ้าเกิดสมมติมึงเรียนจบมึงก็27อ่ะ
ครับใช่
7 ปี
6ครับประมาณ6
6เหรอ6ก็6วะ อ๋อแสดงว่าเรียนเตรียม3 แยกเรา 4เอาเตรียม2เหรอ
เรียนเตรียมสอง ครับเรียน4 6
แยกเรา4โอ้ไม่รู้อะไรเว้ย
เขาตม หรือไงตม
ได้ขอให้ได้เว้ยเอามึงความฝันไหม
ตม
คนราชบุรีเด็กเบนเปล่า
เด็กกว่าทาง
โพธาโอ้ยที่นึกว่าเด็กเบน น้องกูเอานะมาเอานมมือ เอามืออธิษฐานนะขอให้มึงได้เตรียมจะสอบเมื่อไหร่
สอบปี70
ฮะ
ปี70เพราะว่า69มันจบพอดีครับมันเลยช่วงสอบไปแล้ว
อ๋อมึงก็สอบอีกจะทำงานแล้วมึงก็สอบอีก
ครับ
เอาได้ แสดงว่ามึงพลาดดิม4 5 6กับพลาดไปใช่ไหมสอบไม่ติด
ได้รอบแรกรอบสองหลุด
หลุด
ตอนนั้นไม่งานตัวทางกัน
อ๋อ ก็เลยมาเป็นตำรวจก่อน
ครับ
ตำรวจน้ำมึงก็เรียนเก่งนะสอบตำรวจน้ำได้เนี่ย ได้เตรียมอาหารรอบแรกเลยเนาะ
ครับ
เรียนอาจารย์ป่องนะหมายถึงว่าเรียนติวอะไร
ก็มีติว
ขอให้ได้นะขอให้ความฝันไปถึงว่าตำรวจน้ำแล้วเราจะเป็นนักเรียนก็คือเอาตำรวจ
ครับ
เพราะมีคะแนนให้คะแนนกี่คะแนนวะ
มันแข่งกันเองอ่ะ
อ้าวเขาสอบแข่งกันเองเหรอ
แข่งกับเฉพาะราชการทำข้าราชการ
อ๋อเฮ้ยมันก็มีโอกาสได้เนาะคุณว่าแข่งกับพวกเด็กเด็กพลเรือนเนาะไม่ใช่
ครับแยก
แยกกันเลยแข่งกับตำรวจด้วยกันเอาวะสู้ไอ้เหี้ย
ครับ
เพื่อนกูก็ได้ที่หนึ่งของเรียนมันก็ได้ไปเรียนในร้อยเหมือนกันตอนนี้อยู่วังไว้แล้วอยู่ชั้นในไว้แล้ว รุ่นเดียวกันเด็กเบนนั่นแหละได้ที่หนึ่งของเรียนเลยนะไอ้ที่สอบไอ้ที่อ่านเนี่ยแต่ถ้ามันอยู่1,200ไม่ได้แน่นอนเพราะแม่งติดวิชาครูกระเทยไอ้เหี้ยกระเทยแม่งให้เกรด3หมดเลย ถ้ามันอยู่มันคือวาสนามันได้มันเสือกพายุ1,100แบบมือ ไอ้หนูขอให้ได้นะได้เสร็จแต่งชุดหากุ้งนะ
ครับ
นะโอเคขอให้ได้โอ้ยถ้าสอบนี้มันมีโอกาสเยอะสอบถ้าเราตำรวจด้วยกัน อายุไม่เกิน24 ปี โอ้โอกาสสอบตั้ง4 ปีนะ
ครับ
โอ้กูเข้าใจแล้วว่าทำไมตำรวจมันถึงโอนเปลี่ยนสายอะไรไปกันได้
เปลี่ยนได้เยอะตำรวจขึ้นได้เยอะ
คือมันสามารถสอบได้4 ปีเลยปุ๊บไม่ดีว่ะ
ใช่
อาหารไม่มีนะครับเรียนปุ๊บ10 คนพอจบ
ตมตำรวจน้ำไม่เคยมีนะเป็นตม
ใช่ความหวังนะถ้าเสร็จมึงใส่ชุดมาหากูนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ใส่ชุดมาจับกูนะไอ้เหี้ย มาเหมือนกันนะมาจับกูไม่เอานะ มาได้เด้อ ปีหน้าตั้งใจ
ครับ
หาหนังสือนะเยอะๆเพราะมึงอย่างนี้ปั๊บมึงมีโอกาสได้มากกว่าตอนที่มึงไปสอบแข่งกับพลเรือนเว้ยถ้าอย่างเงี้ยไม่ยาก อ่านหนังสือทั้งปีเลยมึง ถ้าแข่งกับตำรวจด้วยกันอะสบาย
ครับ
ไปฟิตร่างกายไม่น่ามีปัญหาอะไรปล่อยได้นะเว้ย
ครับ
ไปโอ้กูเข้าใจแล้วกูจะเข้าใจวันนี้แหละ แข่งกับตำรวจด้วยกันโอเค มึงได้ โชคดีหนูขอให้ได้ในร้อย เอามาอันนี้ มีคนมาคุยด้วยไหม คุยในหูอะไรหรือเปล่าหรือว่ามาสั่งนู่นจี้นู่นจี้นี่อีกอะไรหรือเปล่า
จี้อาจารย์
จี้เขาเหรอ
แต่อันนี้มัน
มันจี้ยังไง
อาวุธหนักเลยอ่ะ
อาวุธหนักคือยังไง
นี่มันจี้อันนี้เลยอาจารย์
โอ้จี้ด้วยโอ้โหจี้เป็นนี่เลย
แล้วก็อันนี้ เป็นแถวเลยค่ะอันนี้
โอ้โห มันน่าจะทำมาจาก16ชั้นฟ้า ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสีย
แต่มันเวลาโดนนะคะอาจารย์มันจะเหมือนแบบไฟช็อตอะค่ะ
ช็อตเลยใช่ไหม
ช็อตแล้วก็มันก็จะเป็นแบบ ไปมันจะเจ็บ
แล้วเขายังมาเสพกามอยู่ไหม
ไม่
ตอนนี้ไม่เสพกามแล้วเนาะโอเคดีแล้ว ไม่แล้วนี้เหลือแค่จี้ช็อตช็อตช็อต
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีได้ยินได้อะไรอีกไหม ได้ยินเขายังมาคุยอะไรไหมได้ยินพูดว่าอะไรไหมตอนนี้อาการได้ยินหายไปแล้ว
คือ ไม่ ไม่ค่ะ
อ๋อดีนะอาการได้ยินหายแล้วเนาะ
ค่ะ
นี้ก็เหลือแต่จี้ช็อตช็อตช็อตเนาะ
ใช่ค่ะ
อธิษฐานนะขอให้หายไวๆเด้อใกล้แล้วใกล้แล้ว นะ บัด ดูหวยนะมึง เอ้ยผิดอัน สบาย เอามาใกล้ๆนะ รอบบ่ายรอบบ่าย หลับตาพนมมือเด้อนะ เวสะภุสะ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 ดีขึ้นมากนะเดี๋ยวขูดให้นะได้ไหมจี้เอาแขนมา นะเริ่มใช้หายแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเชื่อกันเป็นอย่างนี้แหละเขาเชื่อ อาการที่หูอะไรต่างๆหายแล้วที่มาคุยกับเราที่มาบอกเราต่างๆนะ
ค่ะ แต่ยังมีอาการแบบเหมือนแบบง่วงง่วงนอนมึนๆอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ง่วงนอนมึนโอ้ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะหน่อย
ปกตินะร่างกายเราต้องพักฟื้นนะ เอา ไม่มี16ชั้นฟ้านะโอ้16ชั้นฟ้าไม่มีแล้วดีแล้ว ทางนี้มา ตรงไหนอีกที่จี้
นี่ค่ะตรงขา
นอนเลยตรงไหนค้างเลยนะ
ตรงขา
โอเคได้ขานะมีนี่อยู่เอามานอนเลย
อาจารย์ค่ะ
นอนไปเลยขานะแหมผมใส่เป็นกำไรเลยใส่สินผูกรอบเลยยี่ห้อหัก <coughs> เดี๋ยวจี้เนาะอาการ พูดคนเดียวคุยคนเดียวหายไปแล้ว ใช่ดีแล้วดีแล้ว ตรงไหนอีกไอ้หนู
มีตรงคอ
ท้องมานอนหันหัวทางพี่ยักษ์หันหัวทางพี่ยักษ์หันหัวไปทางพี่ยักษ์แล้วเอาเท้าไปทางบ้าน แล้วเปิดท้องนะ โอเคอุ้ยโอ้โหน็อกเลยนะโอ้โหเปิดท้องเลย เปิดเด้อโอ้โหรอยผ่าเนาะตรงนี้เนาะ
ตรงนี้เลย
ได้จะได้ไม่จี้เนาะ ไม่จี้จบ นี่ผ่าอะไรมาวะเนี่ย
ผ่าตัดพังผืดทับลำไส้ค่ะอาจารย์
อ๋อ พังผืดทับลำไส้นะ พังผืดทับลำไส้ หันไอ้พวกนี้หันดูได้ ไม่ต้องกลัวเลยหันมาเนี่ย เปิดได้เสียงไม่มีอะไรเลยพวกนี้ พังผืดทับลำไส้ ใกล้ละนิดนึง เดือนหน้าน่าจะหายแล้ว นะไปอาบน้ำมนต์เด้อนะใกล้หายแล้วไปเดือนหน้าคงหายแล้วไปนะ ไปเอามาคิวต่อไปมาเลยแหมอันนี้มาจากเพชรบูรณ์หรือกรุงเทพเนี่ย กรุงเทพย้อมผมก็ทองเลยจำไม่ได้เลย เป็นพี่หลังนาคำเลย เอา จ้าโอเคนะเสริมให้ดีงานเป็นไงงานเยอะสุขภาพเป็นไง
สุขภาพเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเนาะ
แต่งานเงียบเลย
เอาตอนนี้เงียบเหรอ
มันมาแล้วมันก็หายมาแล้วก็หาย
เอา ใหม่ใหม่เวลาหายเสร็จก็มาเนาะถ้ามีงานเยอะคงไม่ได้มาหากูหรอกเนาะ ธรรมดานะ
ไม่ว่าไง
ธรรมดาใครจะมาก็มาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับทุกวันเสาร์วันอาทิตย์รับลูกศิษย์ นะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง โอเค เงินทองเด้องานตอนนี้มาหายเหรอ
ครับกำลังจะไปเปลี่ยนแนวใหม่ก็เลยมาหาอาจารย์
เป็นแนวไหนอ่ะ
ไปดูทางใต้นะกำลังจะลงไป
ไปทำที่ใต้เหรอ ไปรับเหมาที่ใต้นะ อ๋อได้
เปลี่ยนงานเปลี่ยนแนวเลย
เนี่ย แนวยังไงแนวไหนวะ
ไปทำ
ทำถนนแทนอ๋อพวกอะไรพวกมาตอยอะนะ
ใช่ครับ
มาตอยคอนกรีตรับใหม่ไม่เอาแบบก่อสร้างแล้วบ้านเอาเป็นถนน
ติดตั้งประตู
อ๋อเอาเมื่อก่อนติดตั้งประตูเหรอ
ติดตั้งประตูโรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อตอนนี้เราเป็นไอ้นี่ไปเลยถนนเลย
ญี่ปุ่นมันหนีไปหมดแล้วไง
อะไรหนีนะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหนีไปหมดแล้วไง
เอ้าอ๋อมันหนีไปทำไม
มันไม่ก่อสร้างแล้ว
อ๋อมันไม่มาสร้างแล้วญี่ปุ่น
ไม่ลงทุนแล้ว
อ๋อเราก็เลยไปเรารู้ปุ๊บเราจะเอาถนนทำถนนดีกว่า
ลองดูครับ
ของหลวงหรือข
ครับ
องหลวงอะนะไปเหมานะ
ครับแต่ไปสักก็
ลองดูแบบ
ต้องไปฝึกก่อน
แล้วลองดูอาจจะดีก็ได้นะ ไม่ลองไม่รู้นะถนน มันก็ไม่ได้ยากอะไรถนนนะ
ไม่ยากหรอก
คนนี้ทำนี่รู้เลยถนนนี้สำนักไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมครับ แล้วแต่ว่าคุณจะให้งบมาเท่าไหร่นะ
อยู่ความร้อน
มันมีคอนกรีตกับมะตอยนะสองอย่าง
ทนความร้อนให้ได้
อ๋อแต่ร้อนอยู่ไม่มีร่มนะ
ไม่ยิงมาต่อยเยอะ
มะตอยก็ร้อนด้วย
อัดเข้าอัดเข้า
โอ้โหขอให้ดีนะสิ่ง ใหม่ที่เลือกทำขอให้ดีแล้วกัน ขอให้ดีดีดีเด้อ อ่ะพนมมือนะ อ่ะขอให้ดีเด้อเอาหน้ามานี่นะไอ้หนู ไปอันนี้ก็เอาไปแปะปูเปลี่ยนงานใหม่ขอให้งานเยอะๆไปภาคใต้เลยนะเอามา แม่โอ้โห นี่ก็ไปไหนก็ไปกัน
ไม่ทำงานอยู่กรุงเทพ
ฮะ อยู่ที่เดิมเหรอไม่ไปไม่ตามแฟน
ไม่ค่ะอยู่กับเจ้านายได้ดีแล้ว
อ๋อดีอยู่แล้วเนาะโอเคเขียนเลยนะเจ้านายโอเคนี่ได้เดือนเท่าไหร่อ่ะ
30,000ค่ะ
โอ้ยพอแล้ว30,000
เกือบ 3แล้ว
ต้อง ไม่ต้องไปไหนละ30,000สบาย ขอให้ได้เดือน30,000แฟนได้เดือนละแสนก็โอเคเนาะ แต่นั้นรับเหมาถนนนี่ไม่ได้มากกว่าอยู่แล้ว
ถ้ามันได้แต่ก่อนก็ดี
มันเกิน <coughs> เอามา โอเคขอให้ดี ลูกก็เรียนจบยัง
อย่างปีสุดท้ายละ
ปี 4 ปวช.ม.6
ปี
โอ้โหเห็นตั้งแต่ตอนนี้เดียวนี้ม.6 แล้วเหรอวะ
จะเริ่มปีหนึ่งแล้ว
ปี 1แล้วเรียนมหาลัยไหน
เขาเลือกเขาเอง
เรียนที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาให้เขาเลือก <laughs> เขากำลังเลือกอยู่
อ๋อ ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
เออดีแล้วนะ แหม เรียนไหนสายอาชีพมาใช่ไหม
เขาเรียนทางสายทุกวัน
สามัญ
สามัญอาชีพไปหนู
6
เรียนสายอาชีพอ่ะ อ๋อสายม.6 อ๋อ จะเรียนมหาลัยไหน ศรีปทุมโอ้โหแม่ง <laughs> โอเค ไม่เรียนรัฐบาลก่อนนะ ชอบศรีปทุม ไม่ต้องสอบเข้า โอ้โหเยี่ยความคิดโอเค อมิตรพุทธ
ตกแล้ว
โอ้โห แม่ภูมิใจเนาะ มันไม่ต้องสอบเข้า
น่าสนใจ
แม่ภูมิใจมากเลยก็งงไม่สอบรัฐบาลก่อนไปยื่นคะแนนก่อนที่รัฐบาลนะมันจะได้ประหยัดเนาะ
อย่างนี้จะเป็นทหารได้ไหมส่งอย่างนี้กัน
ก็แล้วแต่มันนะมันก็ลองไปสอบดู
เขาเรียนรอดอย
ตอนนี้มันก็เป็น PN นะผู้ช่วยพยาบาลอ่ะ
ใจมันรักเล่นเราดอย
เขาเรียนรอดอย
ก็ได้ไปสอบก็ไปสอบเป็น PN ไงเป็นผู้ช่วยไปก่อน ถ้าม.6 มันก็เป็นตอนนี้ถามว่ามันก็เป็นอัตราจ้างก่อนอ่ะอยู่ตามมทบอ่ะมันจะมีให้ฝึกอยู่
ว่าเขาตัวเล็กเลย
ถูกไหม ได้เขารับหมดแหละผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ กำหนดอะไรมากมาย คือทหารหญิงเนี่ยมันก็จะมีหน่วยพวกสารบัญใช่ไหมล่ะหน่วยช่วยรบนั่นเป็นทหารหญิง ก็จะอยู่พวกมทบส่วนใหญ่อยู่มทบแล้วก็จะเป็นไอ้นี่ไปเลยผู้ช่วยพยาบาลไปเลยอ่ะ PN อยู่ที่พระมงกุฎอ่ะ
จะแบบไม่ให้จบ
แล้วแต่จะเลือก
ปีหน้า อีก2 ปี
เป็นได้ทหาร มาหน้ามานี่ <coughs> ดูตามโรงพยาบาลค่ายต่างๆเขาจะมีประกาศอยู่พวกเสมียนพวกอะไรก็มี แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาเปิดอัตราจ้างก่อน อัตราจ้างก่อนตอนนี้บรรจุยากอยู่แล้วเขาจะมีโอกาสบรรจุเองไขไว้เนี่ยแบบนี้นะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
สาม
เอาว่าไง
สามแปด
ที่สายลม
ได้โอเคนะได้โอเค บริษัททูกูจะเปลี่ยนยี่ห้อเหมือนกันทูเนี่ยนะ มันไม่ได้ดูบอลได้เรื่องทูเนี่ยเขียนให้หนู พ่อแม่อยากให้เป็นทหาร แต่ว่าเราอยากเป็นอะไร
ค่ะ
หนูอยากเป็นอะไร
ก็
ทหารอ้าวเราไปเป็นสีไปเรียนศรีปทุมให้พ่อแม่เปลืองตังค์ทำไมล่ะ <laughs> โอเคได้ นี่ลมศักดิ์กู โอ้ เอามา ก็ลองไปสอบทหารดูนะหนูนะ ขอให้ผ่านเทสร่างกายพาราเซลโอ้โหไอ้บอลลูนนะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปีไหนแล้วล่ะต่อ
ปีสามค่ะ
ปี3โอ้ไปท่านพาราเซลให้มีคะแนนให้ก็ไปบอกก็ถามทางนั้นนะเขาจะมีว่า guideline อยู่ว่าจะไป ยังไงทางไหนทหารนะถ้าชอบอ่ะนะ ตัวเล็กไม่เกี่ยวเกี่ยวว่ามีเส้นหรือเปล่า <laughs> ลองไปสมัครดูก่อนนะนี่อยู่ไปตามมทบ ที่บอกโรงพยาบาล มันเป็นอัตราจ้างก่อนนะแต่ก็อยู่ในสายทหารนะมันใส่ชุดที่อะไรสีกากีมา ของผู้หญิงอ่ะ มาใกล้ แบมือ เห็นดีนะ เห็นเด็กไอ้เหี้ยตอนนี้โตม.6 แล้วตอนนั้นมันมามันอยู่มอะไรม.1 หรือเปล่า
มสอง
ม.2 ฮะ
มสอง
ป.5 ป.6 หรือเปล่ามึงตอนที่มา
อืม
ประถมอยู่ตรงตัวนิดเดียวเลย กูแก่แล้วนี่มาบ้านเก่า ตอนนี้กูแก่ไปหมดแล้ว แก่แล้ว เชื่อเถอะ เนาะ ผมงอกแล้วเห็นแล้ว
เครียดเยอะไหม
เครียดเยอะช่วงนี้ตาย ช่วงนี้หมดเลยมันนี่
หาตังค่ามาเลยเครียด
เครียดเหลือเกิน มีใครบริจาคให้กูสักหน่อยได้ไหม <laughs> มาต่อชีวิตและลมหายใจกูก่อน วันนี้ค่าช่างอีกแล้วไอ้เหี้ย 17,000 ค่าแรง พรุ่งนี้วันจันทร์ทุกวันจันทร์เงินออก
แล้วค่าไฟจางๆยัง
ค่าไฟยังไม่ได้จ่ายเลยค่าไฟอีก 15,000 ไอ้เหี้ย
15,000กว่า
โอ้ใจเย็นได้อะไร
อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตอีกไอ้เหี้ยกูเอากูทั้งนั้นเอาเถอะมัน
เอาค่าใช้จ่าย
เมื่อกี้โทรตามแล้วกูจะเปลี่ยนอยู่แล้วยี่ห้อไหนเหี้ยยี่ห้อไหนมันดูบอลได้นะ อ่ะไป อ่ะตัดก่อน ฮะ โซลาร์เซลล์ติดแล้วมันก็ยังเหมือนเดิม 15,000 เท่าเดิมเลยไม่ลดเลย
ขนาดใช้15,000
อ่ะ ตอด
อย่า
ติดนี่เลยปิดไลน์นั่นด้วย
เวลา